สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Samsung A สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็จอตัวใหม่ที่เปลี่ยนไปนะคะ
มึงค้างเหรอ
ตัวนี้นะคะหน้าจอสามารถลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างน้อยที่สุดนะคะ
อีแคลรี่มึงค้างเหรอ
แล้วก็แสงสว่างมากที่สุดนะคะ
โอเค หัวตามเปล่าโอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะมาเช็คสัมผัสกันเลยนะคะ
ไม่ต้องห่วง รายงาน รายงานมันด้วย โอเค
หน้าจอตัวนี้สามารถสัมผัสได้นะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ